ครับ FC ทุกท่านนะที่
ทุกท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับ
แล้วก็มีข่าวจะมา
เคารพรักนะ
หลังจากที่เมื่อกี้ขนของลงจากรถเนาะ
ก็ มีข่าวร้ายนะไม่ใช่ข่าวร้ายหรอกก็คือ
นะมา อ่าแกะนะครับผม
มีข่าวที่จะแจ้งเนาะหลังจาก
อ่า
แจ้งให้ FC ทราบเนาะแล้วก็
อืม เราว่าจะไปเซอร์ไพรส์ใครบางคน
อ่าฮะ
นะครับ ซึ่งก็
ไหนๆเราก็อยู่กันครบทีมแล้ว ยกเว้นพี่บ่าวคนหนึ่งเพราะว่าพี่บ่าวไม่สบายหนัก
เรา
เมื่อกี้เราก็ไปเยี่ยมดูอาการแล้วเนาะก็เลยให้แกพักผ่อนก่อน
ครับผม
อืม
นะครับ เพราะว่า
เมื่อกี้เราก็ไปดูอาการพี่บ่าวเนาะ
ใช่
เบื้องต้น อ่า มันเขาเรียกว่าอะไรนะพี่บ่าวเนี่ย ไม่สบาย
อือฮึ
พอไม่สบายเนี่ย เราเข้าใจเนาะ
เอามุมไหนดี
อืม
นะ
แกไม่อยากคุยไม่อยากอยู่
ไม่
อยาก
ไม่อยากคุยกับใคร
อยากนอนอยากนอน
อือฮึ
บ้านบ้านพี่เป็นสามสี
อยากนอน
ฮะ
แล้ว
อือฮึ
ตลกมากเลย
อืม
โอ้
ตลก
คิดถึง
แสงแสง
เลย
เราพี่เอกพูด
มุมนี้ได้
พี่บ่าวไม่สบายเนาะเพื่อนก็เลยบอกว่า
ทำอะไร ฮะ
เราก็เลยถามว่ารับ รับของได้ไหมยืนยืนรับของอะไรได้ไหมแกไม่ไหวเนาะ
เออเอาไว้
อือฮึ
ก็คือไม่สามารถแบบอ่าพูดคุยอะไรอย่างนี้ได้
วันอื่นก่อน
ลุกไม่ไหว
นะก็คือลุกไม่ค่อยไหวไว้ง่าย
อือฮึ
ไม่สบายเนาะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยอาสอบถาม
อือฮึ เดี๋ยว
เมื่อย
อาการเบื้องต้นเพื่อนก็ปวดเมื่อยปวดอะไรเนาะ
แฮมแฮมแฮม
ครับผม
เหมือน
แฮมแฮมเพิ่นว่า
แฮมแฮม
อืมแฮมแฮมเพิ่นบอกสัญลักษณ์
ก็คือ มีแบบ อ่าปวดเนื้อปวดตัวแล้วก็มีตัวร้อนๆนิดนึง
ครับผม
นะครับ แต่ว่าอย่างว่าพี่บ่าวแกไม่ชอบไปหาหมอ
อือฮึ
ก็แกตั้งแต่เกิดมาแกไม่เคยไปโรงพยาบาลเลย จริงอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ
อืม
แล้วแก
ครับผม
พูดจริงนะ
ไปคลอดที่ไหนอ่ะ
คอตำแย
หมอตำแย
แกข้อตำแย
คนอยู่บ้าน
โอ้
แกแกไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลย
แกบ่มักไปหาหมอเลย
เออ อืม
เออ
เจยาน
อันนี้คือ
เรื่องจริง
เรื่องจริง พี่บ่าวจะเป็นคนไม่ไปโรงพยาบาลเลย
ก็ ตอนแรกว่าจะไปทำข่าวดีที่บ้านพี่บ่าวเนาะแต่ว่าสืบเนื่องจากพี่
อืม อืม
แม่เล่าให้ฟัง
บ่าวไม่ไหว นะครับเราก็เลย
อืม
ตอนฉีดโควิด
ถือโอกาสแจ้งข่าวดีตรงนี้เลย
หมอก็ท้อง
อืม
งั้นเดี๋ยวเชิญพี่เอกครับ
หนูแกไปตามแกทุ่งนา
ฮะ
เชิญพี่เอกเข้าเฟรมหน่อย
อ้าวเดี๋ยวนะ
หืม
ลองให้ดูมุมกล้องให้หน่อย
เชิญพี่เหรอ
ไม่รู้เห็นหรือเปล่ากล้องเราน่ะ
อ่าฮะ
หมอก็ท้องก็เดินตามแกจะฉีด
น่าจะเห็นอยู่
อืมเอ้ยเช็คเช็คกล้องดูดิ
วัคซีน
อ้าว
เห็นหรือเปล่า
กัปตันเรียกผม
โอ้ยมันจะเห็นอะไรนะดำแบบนี้นะ
มา เดี๋ยวก็
เดี๋ยวนะ
เหรอ
จะแจ้งข่าวดีเนาะให้กับพี่น้องทางบ้านได้รับทราบนิด
เรามา
อืม
นึงนะ
ค่ะ
ก็ฮะ
ฮะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คืออะไร
น่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่า
อ่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมท่านเดิมเนาะท่านที่อ่ามอบเงินเนาะหึ
อ๋อครับผม ครับ
ระวังนะ
มอบเงินอ่าช่วยทำร้านเนาะให้กับ
ทำแต่ให้กับตันระเวงเนาะพวกเจ้าก็ได้
พี่เอกตอนแรกนะฮะหนึ่งหมื่นห้าพันบาทหลายคนอาจจะยังจำกันได้เนาะแล้วก็
โอ
ครับผม
้
ให้เงินเขาเรียกอะไรอะค่า
หลายๆรอบ ค่าแรง
เห็นอยู่ตา
ค่าขวัญกำลังใจเนาะแล้วก็
อ่า
อะไรต่างๆให้กับพวกเราแต่ละเดือนทุก ๆ เดือนเนาะคนละหนึ่งพันบาทนะครับ
อืม
ท่านก็ได้มอบเงินมาให้
ฝั่งนั้นสะกิดนิ้วรอแล้ว
ฮะ
ไม่ผมคันมือ
ฮะ
มอบเงินมาให้ห้าพันบาทนะครับผมให้พี่เอกไป้ทำร้านเนาะได้ผม
คันมือ โอ
เพิ่มให้อีกใช่ไหม คนเดิม
ครับผม
ค่ะ
เพิ่มให้ครับคนเดิม
โอ้จากหมื่นห้ากลายเป็นสองหมื่นแล้วทีนี้
โอ้
ใช
คน่ นี้
ครับผม
โอ
ครับเพราะว่า
้
อ่าตอนแรกคุณแม่ว่าจะโอนมาพร้อมกันทีเดียวปลายปลายเดือน แต่ว่ากลัวว่างานมันจะขาดตอน
อืม
เผื่อว่าจุดไหนที่
อืม
ค้างคาเนาะ
พี่เอก ขาดอยู่พี่เอกก็จะได้ทำต่อเนื่องไปเลยอะนะ
อ่ะฮะ
อือ
อืม
งานจะได้ไม่ชะงัก
หือ
ค่ะ
เนาะก็เลยให้ผมเป็นสะพานบุญนะครับนำมามอบให้กับพี่เอก
ครับ
นับดูก่อนหนึ่ง สอง
one two
สามสี่
three four five
ห้าโอเค ครบ ครับผม
five thousand
ครับผม
อ่าก็มอบให้กับพี่เอกเลยนะ
อืม โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับครับผม
โอ้ ยืนจนเซเลย
ครับ
โอ้ฟ้าเหลืองมามากแล้ว
ครับผม
โอ้โห
โอเค
โอ้น้องไอกดรูปรัวมาก
ข้างหลังก็มี background ฟ้าเหลื่อม
ไม่บางทีแบบ
ขอบพระคุณครับ
อืม
แบบเนี้ยอย่างเงี้ยอย่าง
เหรอ
โอ้
เงี้ย
นะ
อืม เออเอา
เดี๋ยวก็หลงไม้กันทีเนี้ย
ครับผม
ครับก็
ก็ขอบพระคุณนะครับ คุณแม่เนาะที่ท่านแบบ
ครับ
เมตตาแล้วเมตตาอีกก็สุดจะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก็ขอบพระคุณ
อืม
ครับ
มากก็ขอให้คุณแม่เนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับนะทั้งตัวคุณแม่แล้วก็ครอบครัวคุณแม่ด้วยนะครับ สาธุครับผม
สาธุครับ
สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ
ครับผม ดีใจ
ครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีกลางดึก
ครับ ครับผมกลางดึกเลยนะครับผม
อื้อหือข่าวดีมาก
ใช่
ๆ เลยวันนี้สุดช็อกเลยนี่
อืม
ดีมากนะ
ยาวๆเลยเนาะ
ใช่
อ่าฮะก็อาจจะได้ต่อเนื่องเนาะ
ครับ
ร้านพี่เอก
ดีใจด้วย
ครับผมครับผม
ใช่
เพราะตอนแรกเรากังวลอยู่ว่าร้านพี่เอกเนี่ยลุ้นจะได้เทพื้นไม่ได้เทพื้นแต่สุดท้ายก็แบบมีข่าวดีให้เทพื้นแล้วเนาะ
อือฮึ อือฮึ
ครับผม
ทีนี้ก็น่าจะได้
ฝา
ฝาข้างๆแล้วอ่ะ
อ่า
น่าจะน่าจะโอ้เป็นรูป
อ่า
ใช่
เป็นร่างเลยแหละนะครับ
โอ้ เพราะว่าอิฐบล็อกอ่ะได้อยู่นี่นี่
ครับผม
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้อิฐบล็อกได้อยู่
ยาวๆเลยครับผม
อิดมองเพิ่มไม่ได้ใส่เต็มไม่ใช่เหรอใส่นิด
ไม้ฝาก็อาจ ไม้ฝาก็อาจจะขาดอาจ
เนาะ
เดียว
อาจจะขาดไม้ฝาอีก
อืม
อืมได้
อ่ะก็ค่อยๆทำค่อยๆนั้นไปเรื่อยๆ
ค่อยๆไปครับผมไม่เป็นไร
เออเป็นไปเรื่อยๆ
เพราะเวลายังมีอยู่
มันจะได้ต่อเนื่อง
ครับผม
นะครับใช่
เนาะ นะ
นะก็แจ้งข่าวตรงหน้าบ้านพี่นายเลย
โอ้ดีใจดีใจดีใจด้วย
ครับผม
มีข่าวดีอะไรอีกเปล่า
เพราะว่า หืม
อืมมีเหรอ
มีอีกเปล่า ไม่ถามเฉย
เหรอ
เหมือนเหมือนจะมีเลย มีไหมมีมีใครมีข่าวดีไหม
ก็
มีเหรอ
น่าจะไม่มีแล้วนะ
มัดรวมกันเลย
ๆแล้ว
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ
อ่ะเอาก็
อืม
ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตเดินทางกลับนะครับผม
ขอบคุณครับผม ครับผม
อืม
เพราะว่าตอนแรกว่าจะไปเซอร์ไพรส์อีกคนนึง
พี่บ่าว
แต่ว่า
ใช่
พี่บ่าวไม่ไหวจริงๆ
ไปมาแล้วนะ
พี่
อืม
ไปมาแล้ว
พี่เอกโดนพี่เอกโดนพี่บ่าวเซอร์ไพรส์กลับ
อืมพี่เอกโดนเซอร์ไพรส์กลับครับเมื่อกี้ก็กลับแทบไม่ทัน
ก็คือพี่บ่าวแกไม่สบายก็
นะ
นั่นแหละค่อยบอกแล้วว่าให้เอาจักรยานไป
อันนี้จริง
ครับผม
อันนี้พูดจริง เวลาคนไม่สบายเขาไม่มีอารมณ์ที่จะมาถ่ายคลิปยืนถ่ายคลิปหรอก
ครับ
อันนี้พูดพูดจริง
ใช่ใช่
ครับผม
ครับ
ทุกคนเข้าใจเนาะ
เข้าใจเข้าใจ
ผมผมเข้าใจเพราะผมป่วยมาก่อน
อืม
เวลาไอ้เป็นไอ้ตัวเนี้ยไข้หวัดเนี่ย
อืม
โอ้ยอย่าว่าแต่ยืนถ่ายคลิปเลย
นั่นแหละ
นอนแทบจะไม่มีแรงเลย
อืม
ครับผม
เออ
แกนอนแกลุกไม่ไหวแล้ว
เข้าใจอยู่
ฮะ
ผมถึงได้ขอไปก่อนไง ไปดูก่อนไง
ไปโดนก่อน
โชคดีนะโชคดีที่พี่เอกล่วงหน้าไปก่อนเมื่อกี้ อ่ะโอ
ไปเซอร์ไพรส์
ครับผมอ่ะ
เคเนาะ
ก่อน
ประมาณนั้นแหละอ่ะก็ขอบคุณอีกครั้งหนึงครับผม
ครับ ครับ
นี่
ขอบคุณ
ผม
ได้เห็นหน้าน้องปอนไม่คว้าง
ครับ
อ่า
สากใส่เลย
นะฮะ
อ๋อ ผมลืมไมค์อยู่ น่าจะพอดี
คุณจะมาเขี่ยหัวนมผมทำไม
โอเคค่ะทุกคนสำหรับ
โอ้
ผมจะเอา
คลิปนี้
โหตายเลย
ไหม
ก็จบไปเท่านี้ของ
อ่ะ
โอ้ย
ยา
โอ้ยเอา
นี่ฮะทุกท่านก็
นะครับทุกท่านคือข่าวดีรอบดึกนะครับ
คุณแม่ก็เมตตาเนาะ
อืม
ครอบครัวพี่เอกแล้วก็ทีมงานนะฮะทุกๆคน
ใช่
มาโดยตลอดนะครับผม
ปอนทำไมมันยิ้มค้างอ่ะ
ก็
อ่าฮะ
เดี๋ยว
ขอบพระคุณคุณแม่นะครับ อย่างเป็น
ก็ไม่รู้จะพูด
ไอ้เรื่องโทรศัพท์อะไร
ทางการเลยนะครับก็ขอให้
ยังไงเนาะ ก็ดีใจนะครับดีใจแทนพี่เอกด้วยนะฮะ
โทรศัพท์มาตั้งชื่อเลย
แล้วเรา
เพราะว่า
ขอบคุณจริงๆ
งานก็จะได้เดินแบบต่อเนื่องเนาะ
จบคลิปนี้ก็ฝาก
จะได้ไม่ขาดตอนเพราะว่า
นะร้านพี่เอกนะ ซึ่งตอนแรกนะฮะก็ผมก็ถามอยู่ว่า
วันนั้นเห็นมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเมตตาในส่วนของ
อ่าจะได้เทพื้นเทอะไรหรือเปล่าพี่ก็บอกว่าอาจจะไม่ได้เทพื้นนะแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
อ่าพื้นนะครับเทพื้นมาแล้ว อันนี้ก็ส่วนนี้ก็อาจจะได้ไปนำ นำไปใช้ในส่วนของฝาผนัง
เมตตา นะครับเทพื้นให้
นะครับ และก็
นะครับ
ไม้ฝาเฌอร่าในบางส่วน
ก็
นะครับ แต่ก็ไม้ฝาเฌอร่าอาจจะยังไม่พอหรอกเพราะว่า
จะได้มากกว่าเทพื้น FC อาจจะมี
เราอาจจะก่ออิฐขึ้นมาประมาณเม็ดเม็ดหนึ่งเม็ดกว่าๆนะครับ
ฝา นะอาจจะมีแบบอิฐบล็อกนะเพิ่มขึ้นมาทีนี้นะ
ด้านบนก็จะเป็นไม้ฝาเฌอร่านะฮะ
ก็อู้
ดีจี้เล่นแรงนะเดี๋ยวนี้
เท่าที่ปรึกษาคุยกัน
น่าจะแบบเหลือเล็กๆน้อยๆนะ FC ทีนี้ก็น่าจะ
นะครับ
คุณแม่ท่านนี้ก็คุณแม่ท่านเดิม
เป็น นิดหน่อย
ใช
อดท่น ขยันซื่อสัตย์
นะครับ
ประหยัด และเป็นคนดี
ครับผม
อ่า
อ่า
สโลแกนเดิมที่คุณแม่เคย
ใช่
ประหยัดจนหนูไม่มีจะจ่ายแล้วเนี่ย
ให้ไว้ <laughs> นี่สิก็เมื่อกี้กลับมาก็โหน้องหมาดีใจใหญ่เลยนะ น่าจะคิดถึงนะครับ
ใช่
จีจี้นะมันจำได้นะ
อือฮึ
อืม
ฉลาด
ตอนแรกว่าจะแจ้งตั้งแต่ตอนกลางวันนั่นแหละแต่ว่าเราอยู่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อย
หนูไม่จำได้
ไม่ค่อยครบเนาะ
พร้อมกันอ่ะนะ ใช่ ไม่ค่อยพร้อมกัน
ไปแจ้งกลางคืนก็ไม่ค่อยครบกันอีก
อ่ะฮะ
ก็อะ
โอเคเนาะ
ยังไงก็คลิปนี้นะฮะ
ครับผม
แจ้งข่าวพี่บ่าวไม่สามารถเอ่อเอ่อมารับของรับอะไรได้เนาะ
อือฮึ
เราก็เข้าใจเดี๋ยวรอให้พี่บ่าวหายดีก่อนแล้วกัน
ครับ
นะในส่วนของเอ่อข่าวดีก็มีในคลิปนี้ด้วย
ครับผม
แล้วก็พี่บ่าวก็ขอให้หายไวๆแล้วกันเนาะ
ครับ แล้วเอ้าแล้วแม่พี่นายเป็นไงบ้างอ่ะ
นะครับ คุณแม่อาการดีขึ้นแล้ว
อ๋อดีขึ้นแล้วเนาะ
ดีดีขึ้นแล้วเดินเหินได้สบายแล้ว
อาจจะนอนเหมือนกันกับพี่บาวแหละ
อืมโอเค
แต่ว่ายังไม่ได้หายขาดหรอกแต่ดีดีเดินได้อะไรได้ก็โอเคแล้วล่ะ
ครับ โอเค
ครับก็หายห่วง
อ่ะ
ลมมาแล้วเนี่ย
คลิปนี้ก็อัปเดตไว้ประมาณนี้ครับผม
อืม
ล่าสุดที่หน้าบ้านพี่นายเนาะ
อืม
แจ้งข่าวดีให้กับพี่น้องทางบ้านได้รับชมครับ
ไม่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ก็ เอ้าเมื่อกี้จกดากกันปะ
มา